You know I'm mopping with the D R E. Da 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 da. It's yes, the one and only D Double G. No, down, nuke down. Da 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 da. You know I'm mopping with the D R E. Da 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 da. It's yes, the one and only D Double G. No, down, nuke down. Da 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 da. You know I'm mopping with the D. สวัสดีแอนนี่เรามาอยู่แก๊ปปลาทูออนเอ็กวันแล้ววันนี้เราจะมาแจากโรบัก่อนอื่นให้ทุกคนทําตามนี้หนึ่งให้ทุกคนกดติดตาม 2. ให้ทุกคนกดไลค์ 3. ให้ทุกคนกดแชร์แล้วทิมพ์ชื่อตัวเองด้านล่างแล้วเข้าถ่งผมในมืองอด้านล่างต่อจากนั้นผมจะสุ่มแจก3คนคนละ80โรบัฟยังลืมกดไลค์กดซักตับ yeah, <yeah>, yeah. ใครที่ผมด้วยนะนะ